สุพรรณบุรี อายุ มันก็ผ่านมาได้ประมาณเดือนครึ่งเลยมั้ง <laughs> เดือนครึ่ง แต่ปลูกจากต้นกล้าแบบชำ ชำใส่ถุงแล้วก็เอาลงปลูกในแปลง ก็ถือว่าการเจริญเติบโตไปได้ดี ย้อนแสงนิดนึง ส่วนตัวแล้วก็พอใจสำหรับผลงาน แล้วก็จะมีการกบโคน ตอนนี้อายุเดือนครึ่งเดี๋ยวเราจะติดพาติดตามไปเรื่อยๆว่าผลเป็นยังไงปัญหาอะไรยังไง เพราะหลายคนถามแบบต้นกล้าแบบชำปลูกแล้วผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ลงลงไปให้ดูเรื่อยๆ แปลงนี้ก็หนึ่งพันประมาณหนึ่งพันพันสองพันสามร้อยพันพันสองร้อยหลุมหรือพันสามร้อยหลุมนี่แหละจำไม่ได้คร่าวๆสำหรับสุพรรณบุรีห้าศูนย์แบบต้นชำอันนี้เดือนครึ่งก็ถือว่าโอเค ใบเขียวสดใสสำหรับฤดูที่เริ่มจะแล้งแล้วหญ้าก็เยอะตามภาษา <laughs> เกษตรมักง่าย แล้วก็มีการเอาหญ้าที่หลุมออก ตอนนี้หญ้ากับกับอ้อยเริ่มจะเขียวเท่าๆกันแล้วล่ะ หญ้าเริ่มเยอะแล้วในร่อง อ่ามาดูแค่นี้สำหรับสุพรรณบุรีห้าศูนย์อายุเดือนครึ่ง